สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้ตาเน่จะไปเที่ยวไหน
ตอนนี้จะไปเขาใหญ่
เขาเล็กไปปะ
<laughs> ไม่เล็กเขาใหญ่
ไปเขาเล็กเหอะ
เขาใหญ่
ทำไมต้องไปเขาใหญ่
แค่อยากรู้ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยนะ แค่อยากรู้ว่าจากบ้านเนี่ยไปเขาใหญ่เนี่ยกี่กิโล <laughs>
ไม่มีอะไรทำดูดีคนแม่งว่างงาน
ก็ไม่มีอะไรทำไง ก็อยากรู้ไงว่าบ้านตาเน่เนี่ยไปถึงเขาใหญ่เอาแค่ทางไอ้ที่เขาทางเข้าอ่ะ ทางเข้าเขาใหญ่ที่มีป้ายนะ
อุ้ยเดี๋ยวจะไปจนถึงตรง ด่านเก็บตังค์อุทยาน
ถึงด่านเก็บตังค์เนี่ย
จากบ้านยายเก๋กับตาเน่จะไปถึงเขาใหญ่ ใช้ระยะทางกี่กิโลเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวเรามาเซตกันเลยดีกว่าว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่
ระยะทาง
ระยะทางเท่าไหร่เดี๋ยวมองไม่เห็น นี่
00
00นะตอนนี้เนี่ย 5:22
5:22คุณผู้ชม
เดี๋ยวดูกันว่าเราจะไปถึงเขาใหญ่ใช้เวลานานเท่าไหร่ระยะทางเท่าไหร่
โอเค โอเคโอเค
ไป ลุย
นี่ตอนนี้หน้าบ้านยังทำทางอยู่นะ
ได้ตอนนี้ เละ
ฝนตกด้วย
เฮ้ยมันในนี่ยังวะ
ทำแล้วไปอีกช่องหนึ่งอะ
อ่า นี่เห็นป้ายยัง
เดี๋ยวดิเลี้ยวกันดิ
นี่ข้างบนนี่เลยบนหัวเนี่ยเห็นไหมเขาใหญ่เนี่ยช้างเนี่ยมีช้างเนี่ย
เขาใหญ่
ใช่ อีกเท่าไหร่นะ16 กิโลมั้ง
ใช่ไหมตอนนี้เท่าไหร่ละกี่กิโล
ตอนนี้8 กิโลแล้ว
มาถึงจุดเลี้ยวตรงนี้คือ8 กิโลแล้วนะคะ
8 กิโลเป๊ะเลยอ่ะ
ใครที่เป็นคอจักรยาน จะเห็นได้ว่าเขาทาสีทำเป็นช่องจักรยานเอาไว้ให้พวก ชอบปั่นจักรยานมาปั่นเล่นได้
มีป้ายบอกแล้วเหลืออีก8 กิโลถึงแล้ว เขาใหญ่แล้ว แต่จะดูด้วยว่ามันใช้ป้ายแท้ๆแน่ๆหรือเปล่า
เราจะพลิกวิ่งผ่านบ้านเกาะเรียง
อีก1 กิโลถึงแล้วเกาะเรียงนี่ประมาณนี้เลยเนี่ย
วัดโคกกรวด บ้านสมกเขียว
บ้านสมงเลี้ยวขวา
นี่น่ารักในบ้าน
เออ
แล้วนี่นะคะเราก็มาถึงเขาใหญ่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาแวะ แค่ทางเข้าข้างหน้าของเขาใหญ่
เดี๋ยวมีโอกาสค่อยขึ้นไปนอน
โอ้โห แต่จริงๆเคยสมัยก่อนก็เคยไปนอน
เออ
เคยพาแม่มา
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโควิดไงแล้วเขายังให้ขึ้นอยู่หรือเปล่าไง
ถ้าขึ้นไปวิ่งอ่ะน่าจะให้ขึ้นแหละแต่ขึ้นไปนอนนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ยังไม่รู้นะต้องไปดูถ้ายังไงก็ลองดูใน อะไรนะ ในเว็บอะในเว็บในเว็บของไอเนี่ยอุทยานดูว่าเขาใหญ่ก็ให้เปิดยังเปิดอยู่หรือเปล่านะนั้นวันนี้ตาเน่กับยายเก๋ก็เลยพามาเที่ยว
เว็บ ใกล้ๆเย็นๆขี่รถเล่นนะมาจากบ้าน
ใกล้ๆเขาใหญ่ เพราะว่าจากบ้าน
ขี่รถแป๊บเดียว
ตาเนตรยายเก๋เนี่ยมาถึงเขาใหญ่ก็แค่เนี่ย27 กิโลเองแป๊บเดียว
ครึ่งชั่วโมงวิ่งแป๊บๆนะข้างหลัง
ใช่ดังนั้นใครก็ได้ที่ อยากจะมาเขาใหญ่ก็ลองมาเส้นบ้านตาเนตรก็ได้นะจะได้เร็วขึ้น
นครนายกวิ่งเข้านครนายก
ใช่จะได้เร็วขึ้น
ใกล้กว่าไปสระบุรีเข้าปากช่องอูรถติด
ใช่ใช่รถติดรถติดถ้ามาอย่างนี้สบายกว่าดังนั้นเดี๋ยวมาดูว่าครั้งหน้า ตาเนตรกับยายเก๋จะไปไหน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
กด Subscribe กดกระดิ่งกดมีอะไรกดไลค์กดแชร์
โอ้ ก่อนหน้านี้ก็มีกดมาช่วยกันมานะครับเป็นกำลังใจดีๆเลยนะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน
ขอบคุณนะคะใครที่ช่วยกดมาขอบคุณค่ะ
EP ต่อไปแล้วกัน
โอเค
นะส่วนวันนี้ก็กลับบ้าน
งั้น กลับบ้านแล้วพอแล้วขี่รถเล่นเย็นๆใจบ๊ายบาย
อ๋อ ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ